สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวลาวสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปถ่ายไก่ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ มื้อนี้จะมาถ่ายทั้งพ่อทั้งลูกพี่น้องนะ เจ้าสางเขียวนะ ตัวนั้นสางเขียวพี่น้องนะครับ นี่ครับ สางเขียวพ่อนะ เป็นพ่อ เป็นไก่ที่ต่อเข้าดีพี่น้องนะครับ สางเขียวนี่แบ่งปันกับอ้ายชายเพิ่นพี่น้อง มาทางอำเภอหัวตะพานนะครับ นี่ครับ อำเภอหัวตะพาน อำนาจเจริญพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นลูกพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นลูก ตัวนี้เป็นลูกงวดชุดแรกนะ ผสมชุดแรกได้ตัวนี้แหละนะ ชุดที่สอง ตัวอยู่ซุ้มนั่นพี่น้อง ชุดที่สองนะ หางยังบ่ยาวปานใดพี่น้องนะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวนี้นะพี่น้อง ตัวนี้เตรียมย้ายบ้านแล้วพี่น้องนะครับ ตัวนี้สิไปสุรินทร์ อำเภอปราสาทสุรินทร์พี่น้องนะครับ นี่ครับ คือตัวนี้โอนตังเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะย้ายแล้วพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ช่วง 4 โมงแลงพี่น้อง นัดกับรถส่งไก่พี่น้อง นัดกับรถส่งไก่ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าอีกตัวนั้นไปภาคเหนือนี่ เพิ่นเอาเบอร์บัญชีไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้โอนนะครับ แต่เพิ่นบ่โอน พี่น้องสนใจทักมาเลยพี่น้องเนาะ ผู้ใดเอาก่อนได้ก่อนตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันขันดีพี่น้องนะ ขันเสียงอ่อน เสียงอันนี้ดีครับ นี่เดี๋ยวสิถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งทีนึง ตัวนี้ลูกๆสางเขียวทั้งเบิดนะพี่น้องนี่ครับ มันจะตื่นเด้อพี่น้องนะ ตื่นครับ นี่ครับ ไก่ยังบ่ได้จับจักเทื่อพี่น้องนะครับ แต่ว่ามั่นใจพี่น้องนะ ชัวร์ต่อเข้าแท้แน่นอนนะ เพราะว่าฟ้าใสเป็นคู่ของมันนี่แหละพี่น้องนะ มันขันอยู่พุ้น ขังอยู่กรงเหล็กพี่น้องนะ ตัวนั้นบ่ได้ออกมาครับ มันบ่มีซุ้มครับ เพราะว่าเอาซุ้มมาขังสองตัวนี่แล้ว ซุ้มก็บ่มีพี่น้องนะครับ คู่กันกับสามตัวนะพี่น้อง เจ้าฟ้าใส แล้วก็มีตัวนี้นะพี่น้องนะ ฟ้าใสจะเป็นตัวอ้าย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สอง ตัวที่สาม พุ้นพี่น้องนะ พุ้น หากินเหยื่ออยู่พุ้นครับ พุ้น ยังอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องนะ พุ้นครับ มากบ่ใกล้พี่น้อง ย่านพี่น้องนะครับ บ่เคยจับ บ่เคยแตะต้องนะครับ ตัวนี้เข้าต่อแล้ว เข้าไก่ป่าเข้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็เจ้าฟ้าใสอยู่ในซุ้มพุ้นพี่น้อง อยู่ในกรงเหล็กนะครับ อยู่พุ้นครับ กรงเหล็กเขียวๆพุ้นนะ ก็ต่อเข้านะ สองตัวนี้ต่อเข้า ตัวนี้ยังบ่จับพี่น้องนะครับ ตัวอยู่ซุ้มตัวนี้นี่ ยังบ่ทันได้จับจักเทื่อพี่น้อง แต่ครอบครัวนี่มั่นใจเลยพี่น้องนะ ครอบครัวสางเขียวนี่ครับ พ่อนะ ตัวนี้เป็นพ่อนะ เจ้าสางเขียว แบ่งปันมา แปดเท่าพี่น้อง ตัวนี้นะครับ นี่นะ ถือว่าแพงเติบพี่น้อง แปดเท่าครับ พี่น้องก็ เดี๋ยวผมสิสมไก่แบ่งปันให้พี่น้องนะ แต่ว่ามันสมยากพี่น้องนะครับ เจ้าช้างเขียวนี่ผสมแต่ละเทื่อนี่ได้ไข่ 11 ถึง 14 ฟอง เบาะลูกได้แค่บ่เกินหกโต เจ็ดโตพี่น้องนะ บัดนี้ก็บ่ใหญ่เด้พี่น้อง บัดนี้ครับ ก็มาตายอีก เพื่อสิใหญ่ก็เหลืออยู่สามโต สี่โตจั่งซี้นะพี่น้องนะ ก็งวดละสามสี่โตนั่นแหละที่มันรอดนะครับ นี่เจ้าช้างเขียวนี่สมยากพี่น้องนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นลูกเลือดร้อยเด้อพี่น้องนะ ช้างเขียวนะครับ พ่อของช้างเขียวนี่จะเป็นไก่ป่าเลือดร้อย เพิ่นต่อมาจากเจ้าของเก่าเพิ่นนะครับ เพิ่นต่อมาจากในป่า แล้วเพิ่นก็มาเลี้ยงไว้พี่น้อง เพิ่นก็มีป่าละเมาะอยู่ในบ้านเพิ่นนะ เพิ่นก็ปล่อยเขาในป่าละเมาะ แล้วก็เอาไก่แม่มาไว้นำกันจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ <coughs> พ่อร้อยเลือด <coughs> พ่อร้อยแม่ร้อยนะ ลูกออกมาก็เป็นช้างเขียวนี่แหละนะครับ แล้วก็ผมก็ไปแบ่งปันกับเพิ่น เพิ่นว่า <coughs> ช้างเขียวนี่เป็นชุดแรกนะที่สมได้นะ เพิ่นก็บ่อยากขายปานใดพี่น้องเนาะ ก็เลยไปขอแบ่งปันเพิ่นแหละ เพิ่นก็บ่อยากให้เด้นะ ก็เลยซื้อมาในราคาแปดเท่าพี่น้องนะครับ เพิ่นก็สมยากเพิ่นว่านะ เพื่อสิได้เพิ่นว่านะ แต่ว่าชุดที่สองที่สามนี่เพิ่นก็ยังบ่จักว่าเพิ่นสมได้หรือบ่ได้พี่น้องเนาะ ชุดแรกคือเป็นช้างเขียวนี่แหละเนาะ เป็นลูกร้อยนะพี่น้องนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นลูกช้างเขียวต่อมาอีกพี่น้องนะครับ ตัวนี้เตรียมที่จะย้ายแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ เตรียมกรงเตรียมหยัง เตรียมที่สิใส่ไปนะ เข้ารังพี่น้องนะครับ นัดกันอยู่ ปตท. ครับ ห้วยขะยุง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะ ตัวนี้เตรียมย้ายมื้อนี้นะครับ ตัวนั้นยังพี่น้องครับ ตัวนั้นเอาเบอร์บัญชีไปแล้วนะ ตัวนี้เอาเบอร์บัญชีไปแล้วพี่น้อง นี่ครับ สวยนะ ไก่สวยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ยังตื่นๆ เด้อพี่น้องนะ ไก่บ่เคยจับนะ เว้าตรง เว้าตรงนะ บ่ได้ตั๋วพี่น้อง ไก่บ่เคยจับนะครับ แต่อ้ายมันนี่ ขันอีแรกแรกอยู่กรงเหล็กพุ้นนะ ตัวนั้นนะจับมา 2 เดือนพี่น้อง ตัวนั้นนะครับ ทั้งเบิดมีสี่โต ตัวผู้สาม ตัวแม่ตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ คู่นะ คู่ของเพิ่นพี่น้องเนาะ ย่างไปจักหน่อยพี่น้องนะ มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปยาวเด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งให้มันจบนี่เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งคลิปให้จบครับ นี่ครับ นี่ อันนี้คือเป็น มันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่ย้อนหยัง ย้อนผมขังไว้ดนพี่น้อง มันก็กินดีนะครับ ผมมีอิหยังหยังก็ให้กิน มีขนมขนมก็เอาให้กิน มันก็เลยใหญ่กว่าหมู่นะพี่น้อง เพราะว่าจับ ตอนผมจับก็เท่ากันเบิดนั่นล่ะ บัดผมจับมาขังใส่ซุ่มไว้ มันได้กินดี มันก็เลยตัวใหญ่อ้วนสมบูรณ์พี่น้องนี่ครับนะ เจ้าฟ้าใสตัวนี้ไปต่อเข้าเด้พี่น้องนะ ต่อครั้งแรก จับใหม่ๆเนาะ จับเอาลง จับยามคืนนี่แหละพี่น้อง พอจับลงมาแล้ว ยามมื้อเช้าก็ไปต่อเบิ่ง ไก่เข้าสองตัวเด้อพี่น้องตัวนี้นะ แต่ว่าบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าไก่ป่า ไก่ต่อมันบ่สู้ไก่พี่น้องนะครับ อันนี้คือครอบครัวของสางเขียวชุดที่สองพี่น้องนะ นี่มีไก่แม่ตัวหนึ่งผมจับขังไว้แล้วนะครับ นี่ไก่แม่ เข้าใกล้ได้บ่เนาะ ดิ้นได้นี่ พี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องนะ ยามดิ้นแดนหัวเพิ่นสิแตก หัวเพิ่นสิเบิกนะครับ เลือดสิออกเนาะ บ่เข้าใกล้ละ ตัวนี้เป็นอ้ายชายใหญ่นะ ลูกสี่ตัว ชุดที่สอง เป็นอ้ายใหญ่หมู่พี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าฟ้าใสพี่น้อง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบ่ได้ขายพี่น้อง ตัวนี้เนาะ บอกตรงๆว่าบ่ได้ขายเด้อ ผมสิเอาไว้เป็นถ่ายลงยูทูบนะครับ เป็นไก่ยูทูบเบอร์ผมพี่น้องนะครับ ขันบ่ นี่แหละครับ เสียงขันเพิ่นนะ พี่น้องเบิ่งพ่อพันธุ์พี่น้อง นี่เจ้าสางเขียวนะครับ ตัวนี้ต่อนี่บ่พลาดพี่น้อง บ่พลาดครับเนาะ เอาเข้าป่านี่คือบ่ได้มือเปล่ากลับมาแท้แน่นอน ไก่ตัวนี้พี่น้องนะครับ เพราะเจ้าของเก่าเพิ่นก็ถ่ายลงยูทูบเบอร์คือกันพี่น้องเนาะ ผมเห็นในยูทูบน่ะ ผมก็เลยไปแบ่งปันเพิ่น เพิ่นก็บ่อยากให้ดอกพี่น้องนะครับ ก็ซื้อมาในราคาที่สูงเติบแน่พี่น้องเนาะ ผมก็หวังที่จะมาผสมนี่แหละเนาะ ผสมมาแบ่งปันแจกพี่น้องคือเก่านั่นแหละนะครับ ก็สิเอานะครับ นี่แหละครับ คือน้ำเสียงของสางเขียวพี่น้อง ขันอีกเบิ้ง ขันบักละ ขันให้พี่น้องคนฟังเบิ้ง นี่คือพ่อพันธุ์พี่น้องนะครับ พ่อพันธุ์ที่ผมผสมแบ่งปันให้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะสมแบ่งปันให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ต้องการทายาทสางเขียวพี่น้อง นี่ครับ เจ้าสางเขียว เอามาแต่แบ่งปัน ขอแบ่งปันเพิ่นพี่น้อง มาแต่อำเภอหัวตะพาน อำนาจเจริญนะครับ ขันอีกบักละ ผมก็จะได้ปล่อยสางเขียวนะ ผมก็จะปล่อยสางเขียวออกไปหาอยู่หากิน ไปเคลียร์ลงทุ่งหมดแล้วพี่น้องนะ เกี่ยวข้าวแล้วบ่แล้วนะ ก็จะได้ปล่อยสางเขียวออกไปนะ ไปผสมนั่นล่ะพี่น้องนะครับ นี่เด้อพี่น้องนะ พ่อพันธุ์ดีพี่น้อง สายพันธุ์ดีนะครับ เจ้าสางเขียว มาจากอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง พี่น้องเนาะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแน่พี่น้องนะครับ กะจะสิปิดคลิปสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้อง จั่งเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าผมก็สิเอาถ่ายไก่ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เป็นเพื่อความบันเทิงพี่น้องครับ นะครับ จั่งเจอกันคลิปหน้าคลิปใน สวัสดีครับ